ครับ เราจะมารีวิวขนมแปลกที่ประเทศไทยไม่มีครับ อันดับแรก อันนี้นะครับ ขนมตัวนี้นะครับ จะไม่มีเขียนภาษาไทย มาจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ ท่านผู้ชมเคยกินขนมอันนี้ไหมครับ นะครับ เราจะลองแกะซองมันออกมาดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แกะซองมันออกมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเม็ดสีนี้นะครับ รู้ไหมครับ แล้วก็จะมีเม็ดสีขาวครับ เราจะลองชิมอันดับแรกสีน้ำตาลก่อนครับ อร่อยครับ อันดับที่สองครับ ขนมนี้ครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน นี่นะครับ อันดับที่สองเป็นขนมนี้ครับ วิธีการกิน อร่อย อร่อย